อาครับมาดูรุ่นจิ๋วครับ
ทีมนี้ให้น้องปิดประตูเลย
<laughs> แมนมากเลยอ่ะแมนมากเลย <laughs> เสียสละก่อนเสียสละก่อน
เอานะ ฟังกรรมการนะลูกนะฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะลูกนะ
มาแล้วครับ คู่นี้ เป็นคู่รุ่นจิ๋วครับ
ทำฝั่งตัวเองให้ดีๆนะน่ะ
นี่ฮะ วันนี้วันแรกนัดมาเจอกันก็นี่ฮะทำความรู้จักกันก่อนด้วยเกมนี้เลยนะฮะ แบ่งแล้วก็ต้องจำหน้าเพื่อนให้ได้แล้วก็ฝั่งของตัวเองนะฮะ เพราะว่าตอนนี้คละกันไปหมดนะฮะ ยังไม่มีการแบ่งเสื้อสีอย่างชัดเจนนะเกม G-Folk Football Game กิจกรรมสนุกๆที่ เราครับชาวอำเภอแม่ใจนะฮะ นำโดย G-Folk สร้างกิจกรรมให้กับเด็กๆนะแล้วก็สถานที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมสวยๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจครับ ทุกวันอังคารและก็พฤหัส 4:30 ถึง 6:30 ครับเรามีกิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นกันนะ แล้วก็ขอขอบคุณโค้ชเก่งนะฮะ โค้ชจิตอาสาที่อาสามาฝึกซ้อมให้เด็กๆนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อการพัฒนาเยาวชนของอำเภอแม่ใจของเรา และตอนนี้ครึ่งแรก10 นาทีของคู่ที่2ครับหลังจากคู่แรกไม่มีสกอร์นะ อุ้ยนี่ เอาละ ลองซัดดูโอ้โห
จากกรอบประตูลูกเตะขึ้นมา
ลองซัดอีกทีโอ้โห ก่อนครับกดไม่ลง
ตั้งเตะจากเส้นประตู
ถอยพอถอยต้นถอย สำหรับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมนะก็มีมาจาก หลายที่ครับ ปางปุเลาะนะป่าสัก บ้านเหล่า สีถ้อย สันต้นม่วงนะฮะ แม่ใจก็มีนะฮะ เอาละครับจี้เข้าไปแล้วจี้เข้าไปแล้ว โอ้ยชนเสาครับโอ้ เอาอีกทีโอ้ยติดบล็อกครับผู้รักษาประตูอุตส่าห์หลบแล้วยังโดนนะแม่ถือว่าเป็นการเซฟนะ เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ไม่มีใครอยากจะเล่นเลยนะผู้รักษาประตูเนี่ย กลัวโดนบอลเลยทีเดียว โอ้โห เฮ้ยเซฟได้หลายลูกแล้วเนี่ยสุดยอด ได้อยู่ได้อยู่เล่นต่อกรรมการไม่เป่า เอาแล้วปั๊ม
หัวหน้าไกลหน่อยเนี่ย ชง
<laughs> น้องออม เอาละหลุดละ หลุดละจี้แล้วโก้โก้โก้ <laughs> 1-0 เอาละครับมีประตูแล้ว อันนี้แบ่งทีมกันยังไงเนี่ยโค้ชฝั่งนี้ตัวเล็กหมดเลยนะ <laughs> รุ่นจิ๋วนะรุ่นจิ๋ว
ประตูดูเนอะ เบอร์เนอร์
วันนี้เป็นเกมสนุกสนุกครับ โอ้โห ลูกนี้กะเอาเข้าเลยทีเดียวนะฮะ
เส้นประตู ไปหน้าเลยพอวิ่งไปหน้าเลย วิ่งไปหน้าเลยต้นวิ่งไปเลยไอ้ชงไม่ต้องไป เอามาอยู่ข้างหลัง พอวิ่งไปช่วย พอวิ่งถอยมาวิ่งไปทางนู้น
หาตอนที่เล่นบล็อกฟุตกับหาตอนนี้เป็นคนที่แตกต่างกัน หาเล่นบล็อกฟุตนะ
อื้อหือ
แยกกันอยู่แยกกันอยู่อย่าไปรวมกันพอไอ้ต้น แยกกันแยกกัน แยกกัน อยู่ด้วยกัน
มันเป็นยัง ได้แล้วได้แล้ว
ถอยมาถอยถอยมาหน่อยถอย
จะไปตรงน้ำหม้อแล้ว
ชนเสาเกือบไปแล้ว
ไปหน้าเลยไปหน้าเลย
YouTube ยิงชนเสาครับ ดักบอลไว้ได้สวยครับเอาละโต้กลับเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบ
เข้ากันน้องพอเข้ากัน กลัวทำไม นั่นแหละ
สไลด์ลูกนี้
ฝั่งนี้ทุ่ม ฝั่งนี้ทุ่ม
เสื้อเขียวทุ่ม ไปแล้วครับไปแล้ว เอาไหม
ล้าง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 
กิจกรรมนี้มาร่วมกิจกรรมได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ นี่ฮะมาสนุกด้วยกันครับ ผู้หญิงก็เล่นได้นะ
น้องพลอยเท้าเอวกันไปข้างช่วยกัน พอวิ่งไปข้างหน้า
มาแล้ว YouTube ฝั่งนี้นี่ YouTube กับน้องพีทนี่ ทำงานหนักหน่อยนะฮะ
คนที่แนะนำเลยตอนนั้น
ฮะ บะมีบ้านอย่างกับบ้านอย่างนั้น ศูนย์กันเลย
อ๋อปางปูเลาะบ้าน
ฮะ
บ้านเราบ้าน
อ๋ออยากให้เราออน มา สร้างกิจกรรมด้วยกัน พังไว้แข่งให้เขาจ้ะ <laughs> เด็กๆเนี่ยเราเน้นให้สนุกก่อนนะจะได้รู้จักเพื่อนเยอะๆนะไอ้ยา ลูกนี้ซูมเพลินไปหน่อยแม่มองไม่ชัดเลยทีเดียวแม่ ลุ้นครับลุ้นนอกจอมือ นี่ <laughs> ไม่เข้านะไม่เข้านะยังไม่เข้า
ขอแล้วเข้าจังหวะมัน
ฮะ ได้หมดไม่ยิงละใจ
จริงเหรอครับโม้หรือเปล่า
หมดครึ่งแรกครับนำ 1-0เดี๋ยว2 นาทีครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ในครึ่งหลังคู่ที่2ครับ